สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลจำนวน 3 นาย ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส เวลา 11:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลจำนวน 3 นาย ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนศรีสาครระหว่างเดินทางเข้าตรวจสอบเสาสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านไอกาแซตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2564 ได้แก่10ตำรวจเอกธีรศักดิ์พรภักดี10ตำรวจเอกนเรศสันกูล10ตำรวจโทปิยพงษ์เพชรจำรัด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา และที่จังหวัดนราธิวาสเวลา 15 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจยุทธกรเรืองเพ็งกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 2550 สมาคมประกันวินาศภัยไทยโรงเรียนสายปัญญารังสิตกองทุนฟากฟ้าสุราลัยนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยปักกิ่งในประเทศไทยและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานโภชนาการสวนจิตรลดาห้องเครื่องท่านผู้หญิงประภัยศิวะโกเศศสมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทยสมาชิกราชสกุลพึ่งบุญบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัดบริษัท Frozers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชนโรงเรียนวัดทรงธรรมบริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์จำกัด ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลาง คณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจ สมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ